สวัสดีครับผมวันนี้ก็ อยู่กับควาญเล็กนะครับผม เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็งานเข้านะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ขโมยกล้วยเขาได้ต้นหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวกินน้ำกินท่าเสร็จนะครับเอาไปผูกแล้วก็จะมาเคลียร์กับเจ้าของต้นกล้วยนะครับผม <laughs> หลักฐานยัง คาอยู่เลยนะครับผม <laughs> แตงโมวันนี้นะครับผมโอ้สุดยอดเลย ครับ อันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับผมคุณแม่จูนนะครับผมที่มอบอาหารนะครับผมเป็นต้นสับปะรดให้กับน้องนะครับผมได้กินได้ทานหนึ่งกองนะครับผม เดี๋ยวพ่อควานก็จะพา ลงอาบน้ำให้เขาน้องได้ลงเล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ พาเดินเลาะไปเรื่อยๆครับผมไปกินต้นสับปะรดนะครับผม จากคุณแม่จูนนะครับผมที่มอบให้ น้องนะครับผมได้กินได้ทานนะครับ ก็ขอให้สุขภาพมาร่างกายแข็งแรงนะครับผมเฮงๆรวยๆนะครับผม อ่าลงไปเลย ไปลงเลย อ่าลงเลยแตงโมลงเลย ไป ลงไปเลยไปลงอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยไปกินต้นสับปะรดลงไปเฮ้ย ลงไปเลย ไป เดี๋ยวดูท่ากินน้ำนะครับผม <laughs> ท่าดื่มน้ำนะครับผม <laughs> อ่า ลงไปลงไปเร็ว เดี๋ยวจะพาไปกินต้นสับปะรดก่อนเร็วลงไปอาบน้ำก่อนเร็วคนสวยเร็ว นั่น ข้างล่างเป็นดินทรายนะครับผมจะเป็นดินทรายหมดเลยนะครับผม อ่าทั้งหนองเลยนะครับผมทั้งบ่อเลยนะครับผม จะไม่มีโคลนนะครับข้างล่าง จับลง เอานอนลงเร็วจับลง <laughs> ทำไรเยอะอ่ะจับลงเร็ว วันนี้มีคดีนะครับผมขโมยต้นกล้วยหนึ่งต้นนะครับแตงโม <laughs> มีคดีติดตัววันนี้ครับผมเดี๋ยวต้นเย็นมาเคลียร์กับเจ้าของต้นกล้วยก่อนนะครับผม นอนลงนอนลงนอนลงเร็ว จับลง นอนลงดีๆ อู้หายไปแล้ว โอ้ มาเย็นสบายชื่นใจเลยเนาะ ถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกก็จะถูแปลงให้นะครับผม <laughs> จะพาลงน้ำจะเอาแปลงมาถูให้ถูตัวให้นะครับ มาเด้อมาเด้อ นี่เอาเลยต้นกล้วยนี่หลักฐานอยู่ <laughs> เออ มาเร็วมาเร็ว มา ไป เดินไปกินต้นสับปะรด มา เอา เอา เออ ไป กินต้นสับปะรดแล้วก็เข้าหลัก นะครับผม ไปเลยนำหน้าไปเลย เออขวามาเลยมา เร็วเร็วเร็วมา เออ มาเน่ มา มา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 เน่เน่ ไปไปไป ไปต้นสับปะรดรอบ้านไปกินต้นสับปะรดนู่นไป อืมเนาะ เอ้ย เอ๊ะ นี่อร่อยครับผมหน่อไม้นะครับผม อืม พอแล้ว พอเลย กันน่าฮะ นั่น หาจนเจอนะครับผม ไปโอ้ <laughs> ไป พอแล้วไปเลย ไป เออ แสบบอ อ่ะแวะถูตัวก่อน อ่าถูตัวก่อนแล้วคนสวย เออ มันมีใครถูให้ถูเอาเองก็ได้เออ โอ้ อ่าถูก่อนถูก่อนแล้ว ขัดเกลาก่อนนะครับผม <laughs> เสร็จหรือยัง เร็วๆ <laughs> นี่ ลีลาอยู่นี่แหละเนาะแตงโมเนาะ <laughs> ไป ไปเลยไปเลย ไป ไปเลยไปเลยไปไปกินต้นสับปะรดอยู่นู่นไปไปเลย ไป ไปเดินไปเลย ไปเลยคนสวยไปเลยแน่ ลีลาอีกเออ เออ เปลี่ยนไปเบน เนาะ เออ วัวก็มีนะครับตอนนี้อ่าปะทะกับวัวแล้วครับผม อ่าต้องเดินเป็นเพื่อนนะครับผม นี่ไป ไปเลยไปเลยไปบ้านเลยไป ไปเลยไปเลย <laughs> เออพอรู้กี่ แน่ไปเลย นั่นนั่นนั่น เอา ไป ไปต่อเลยไป มานี่ทางนี้ มาเลย เออน่ะไปไปบ้านเลยไปกินต้นสับปะรดนู่นรออยู่นู่น มา อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้านะครับผมของชาวบ้านนะครับผมก็ซื้อไว้ให้กับน้องแล้วนะครับผมก็จะหมดแล้วนะครับผมอาหารนะครับผม ตัดทุกวันทุกวันครับต่อไปก็ไม่รู้จะหาทางไหนต่อไปนะครับผมก็ต้องหาไปเรื่อยๆนะครับ มาเร็ว เขาจะชอบกินหญ้าแบบนี้นะครับผม พ่อควานก็จะพามาปล่อยให้กินทุกวันนะครับผม ยังระแวงนะครับผมตัวป่วน วิ่งตามทุกวันเลยนะครับ มาละมา มามามาคนสวยมา มาเด้อมาเด้อ เร็ว มา อร่อยนะครับ <laughs> เอา ดึงเลย วับ ไป อืม ไป ออกหน้าไปเลย นี่โอ้ยเราไม่ได้ปลูกไปก่อน นี่ไปเลย โอ้ นี่นี่ ไปเลยโอ้ยเต็มถนนคนเดียวเลย ทำยังไงเนี่ยฮะไป มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มันแห้งนะครับผมหลังจากฝนตก จะแฉะนะครับผมจะไม่ค่อยกินแต่วันนี้ก็รู้สึกว่า แห้งนะครับผมก็เลยเขาได้กินได้ทานดีนะครับเขาชอบกินแบบนี้นะครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อ เออ เร็ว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  เออไปก่อนเด้ออยู่คนเดียวเด้อ โอ้ ก็ทัด ขวาทัด เกียร์รถดำตะเดกซัด มาเด้อมาเด้อมาเด้อเร็วเร็วเร็ว มามามา เร็ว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  นั่น มาเด้อมาเด้อ นี่ถึงแล้วนะครับ ผมกองสับปะรดนะครับ ผม ต้นสับปะรดจากคุณแม่จูนนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะครับ ผม ก็ขอให้ครอบครัวของคุณแม่จูนนะครับ ผม มีแต่ความสุขความเจริญรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ ผม ที่ร่วม เมตตานะครับ ผม ช้างอีกหลายๆเชือกนะครับ ผม ก็ขอให้มีความสุขความเจริญเช่นเดียวกันนะครับ ผม ครับก็น่าจะ พาน้องไปผูกที่หลักล่ามเสร็จนะครับ ผมก็จะมา ตัดหญ้าแล้วก็เอาต้นสับปะรดให้น้องไปได้กินได้ทานตอนกลางคืนนะครับ ผม ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ผมท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกสักครั้งนะครับ ผมอีกรอบหนึ่งนะครับ ผม ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ผมจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมเฮงๆรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับ ผม สวัสดีครับ